มาเริ่มเลยครับกับ เมนูที่ใช่อาหารที่ชอบในอนิเมะนะครับมีอะไรบ้างนะครับวันนี้มากันคนละ2ลำดับนะครับ ของผมก่อนเลยนะครับซึ่งพี่ซันกำลังนวดอยู่นะครับเพิ่งเตรียมข้อมูลแบบก่อนอัดนิดเดียวนะ
อืม อืมอืม
ผมเมนูแรกก่อนเลยครับกับโซมะครับเมนูที่ดังนะครับแล้วก็คนเอามาทำตามเยอะนะครับ ก็คือเมนูอ้าวชิบหายจดไว้ก็งงอีก
แหมเตรียมข้อมูลมาดี
เตรียมมาดีนะครับแต่ก็อ่านอยู่ดีนะครับ
เตรียมข้อมูลมาดี
มันอบเบคอนนะครับ มันจะเป็นเบคอนนะครับเดี๋ยวมันขึ้น insert อยู่แล้วแหละแต่มันจะเป็นเบคอนเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับก็คือเป็นมันอบอะ แล้วก็พันด้วยเบคอนเลยนะคือมันเป็นเมนูที่คนทำตามเยอะเพราะมันทำได้ง่ายมั้งก็คือเอาเข้าเตาอบอะ
อืม
เอามันมาบดแล้วก็เอาเข้าเตาอบพันเบคอนให้ดีๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันดูน่ากินมากเลยคือจริงๆโซมะทุกเมนูที่ว่าหรือแอนิเมชันที่ทำออกมานะครับมันดูน่ากินไปหมดเลย ต้องบอกอย่างนี้
อ่ะ ก็การ์ตูนอาหาร
เป็นการ์ตูนที่ผมยอมรับว่าเอาแอนิเมชันออกมาแล้วน่ากินหิวดูกลางคืนไม่ได้
การ์ตูนอาหาร อืม
ประมาณนี้เมนูแรกของพี่ซันอะไร
พอจะกินอะไรก็อยากแต่ข้าวหน้าเนื้อ
ปั๊บปั๊บ
ถามว่าเนื้ออะไรก็ตอบว่าเนื้อนุ่มๆอ่ะ
ปั๊บปั๊บนี่ เรื่องอะไรนะ
คินนิกุแมนครับข้าวหน้าเนื้อของคินนิกุแมน
มันยังไง
คือตอนสมัยก่อนน่ะดูคินนิกุแมน ร้านอาหารญี่ปุ่นมันหายากเนอะ <laughs> ยุค80เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเดินออกไป
อ๋อ
แล้วจะเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันน่ากินแล้วยังหากินไม่ได้อีก
อืม ใช่ใช่ปัญหาของคน Gen X ก็อย่างนี้แหละครับเวลาดูซีรีส์ดูแล้วมันหากินลำบาก
มันหากินไม่ได้แล้วจะทำตามก็ไม่ได้
เออก็เลยน่ากิน แล้วพอไปลองกินแล้วก็ชอบจริงๆด้วยข้าวหน้าเนื้ออืม
คือถ้าใครได้กินข้าวหน้าเนื้อในปัจจุบันนะมันก็ค่อนข้างหาง่ายแล้วแหละจริงๆเผลอๆวัตถุดิบ
ก็เลย อืม
ไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
อืม
มีให้ทำได้ง่ายด้วย
อืมอืม อ่ะต่อไปของก็
ก็ของผมนะครับเมนูที่2นะ จริงๆเป็นเมนูที่แบบ ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับแต่ว่าตัวการ์ตูนทำให้ค่อนข้างพิเศษเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่กินแล้วขึ้นสวรรค์นะครับ ภายในไม่กี่วิ
อืม
นั่นคือขนมปังหมายเลข44ของเจปังครับ นี่
มองบน <laughs> กำลังคิดอยู่รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
เป็นขนมปังโดธรรมดาที่ผ่ากลาง แบะนิดนึง
อืม
ซึ่งมันรูปร่างหน้าตามันไม่ได้พิเศษเลยครับแต่การที่เจปังทำเนี่ย นะครับ คณะกรรมการที่ได้ชิมเจ้าขนมปังตัวเนี้ยเรียกว่าตายเลยนะครับ ขึ้นสวรรค์นะตอนขึ้นสวรรค์เนี่ยก็คือ เรียกได้ว่ากรรมการเนี่ยไปเล้าเลยนะครับแล้วก็มีผู้หญิงล้อม 4-5 คน
เหรอวะขึ้นสวรรค์อ๋อนั่นอ๋อ
สวรรค์ไง ขึ้นสวรรค์ไง เรียกได้ว่าเป็นชุดกระต่ายนะครับ
อืม
4-5 คนมาล้อมไว้นะครับ
อืม
เรียกว่า
เช็คบิลอาจจะตกนรกก็ได้นะ
เรียกได้ว่าเป็นขนมปังที่ผมอยากลองกินสักครั้งเผื่อผมจะได้ เหมือนไปเล้า
ขึ้นสวรรค์
<laughs> เหมือนไป
ก็ไปเล้าเลยดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้นนะ
เอ้าไม่เสียตังค์ไงเสียแค่ค่าขนมปัง
อืม
ไปเล้านะครับใครๆก็จะรู้นะครับว่าเสียเท่าไหร่นะ
อืม
ก็
<chuckles>
จริงๆในเนี้ยเดี๋ยวผมขออ่านนิดนึงนะจริงๆในเนี้ย ก็คือเคล็ดลับการทำขนมปังตัวเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับก็คือใช้แผ่นพีทาไลท์ ไปรองขนมปังไว้ ซึ่งไอแผ่นพีทาไลท์เนี่ยผมตกใจมากคือแม่งมีหินนี้จริง
ซื้อ ซื้อตามร้านฮาร์ดแวร์เหรอฮะแผ่นนี้
ๆอะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้โหโยนซะใหญ่เลย
แผ่นพีทอะไร
โยนซะใหญ่เลยคืออะไรพีทาไลท์ เอ๊ะซึ่งหินเนี้ยมันมีจริงไงแล้วผมก็ไม่รู้มันทำได้จริงมันนะเพราะในการ์ตูนมันก็ไม่ได้อธิบายไว้แต่มันมีแผ่นนี้จริงๆก็ใครอยากขึ้นสวรรค์
อืม ตกลงซื้อร้านฮาร์ดแวร์หรือศึกษาภัณฑ์
จะลองดูครับ ใครอยากขึ้นสวรรค์ หาซื้อมาลองขนมปังดู นี่เมนูของพี่ซันเมนูอีกเมนูหนึ่ง
อืม เป็นราเมนครับราเมน
อืม
ราเมนของน้องแชมพูในรันมา
อืม
คือปกติถ้าจะไม่เห็นสภาพเลยเห็นมันตอนแบบหกเขมรตีลังกาขี่จักรยานเข้ามาอย่างเงี้ย ก็อยากจะกินไม่รู้ทำไม
อ่ะ ต้องบอกว่ารันม่าเนี่ยค่อนข้างได้รับอิทธิพลจากเมืองจีน
อืม
ก็เลยเป็นเมนูเส้น
อ่าซึ่งจริงๆตัวละครอื่นที่ทำอาหารก็มีนะอย่างอุเคียวก็ทำพิซซ่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เห็นแล้วรู้สึกอยากกินก็เป็นเมนูของแชมพูเนี่ยไอ้ราเมนเนี่ยก็ชอบถือไอ้กล่องส่งราเมนมาแล้วปั่นจักรยานมาอะไร
อืม
<laughs> ไม่ชอบมาหกหกประจำอะในซีนตลกตลกเนี่ย
เราต้องบอ
ก็เลยอยากจะกิน
กว่ารันม่าวาดใหม่เป็นอนิเมะวาดใหม่แล้วนะครับไปดูได้ที่
อืม
Netflix นะ
ครับผม
ส่วนใครมีเมนูอะไรในแอนิเมชันนะครับก็เมนได้